ไหนไหน
อ่ะสวัสดีครับ
อันนี้ก็ขายอยู่ร้าน
สวัสดีครับวันนี้ผู้ว่าเจแปนครับ อันนี้น้องชายครับ
กระเทียมใบมะกรูดตำตำตำ
วันนี้ปาร์ตี้ครับ
เค็มไม่เค็มก็ชอบกินมากเค็มใช่ไหมคะ
ไม่ให้แต่หมด
อ๋อแจ้งมาแล้ว
ปาร์ตี้ครับ
แล้วเราเล่าสู่กันฟังนะ
อันนี้ปาร์ตี้วันเกิด
เพื่อเพื่อ
ผู้จัดการเขาครับ
แต่จริงๆก็อร่อยอยู่
อร่อย
แต่แต่น้องแอมไม่กินเค็มน้องแอม
มันเค็ม
เค็มแต่ว่า
มันก็อร่อยนะแต่มันเค็มนะ
เครื่องมันอะมันมันหอมมันนี่
เค็มแต่ว่าโอเค
ถ้ารสเค็มมันน้อยหนึ่งเนี่ยนะ
เนี่ยน้อยแล้วครับลดไปมากเลยแหละ
เหรอ
จากร้อยไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะน้อยก็ได้หรอ
ขยับมาทางนี้
กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
ลดแปดสิบเลยแหละ
แต่แต่ไม่ไม่ผิดเป็นครูไง
ชอบพี่จ้อ
กูว่ากูว่าผิดสองสามครั้งก็เป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเนี่ย
เอ้า ผิดสามครั้งก็ครูสามคนเนี่ย
ฉันชอบหมูมากเลยอะหมูเนื้อหมูแน่นดี
นั่นเห็นไหม
แม่นแน่แน่แน่
ไส้กรอกโอเคพี่ต้อ
โอเคมาก
ไส้กรอกอีสานนี่พอดี
เนื้อเนื้อหมูยูโน่นั่นน่ะ
นี่เนาะ
อันนี้อุยโนะอุยโนะซื้อจากอุยโนะ
ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่
สีสีอะไร สีเหลืองขมิ้นขมิ้นครับ
ตรง ธรรมดิฮะธรรมดิแต่ตรงนี้ไว้ไว้ที่ใส่ตัวขมิ้นเป็นเป็นนาหมาด้วยนะโจ้
น้ำ
ขมิ้นชันอ่ะสี
ขมิ้นสดขมิ้นสด
ถ้าไม่เค็มจะอร่อยมากเลย
เป็น
กัดเข้าไป
เหมือนเหมือนเหมือนอ่าเหมือนโซกะนะครับ
เนื้อโอเคแต่รสมันเค็มหน่อย
แล้วก็ตำตำตำ
ไหน
ต้องใส่กะปิ
อันนี้เราว่าซื้อแล้วคุ้มเพราะเนื้อหมูมันเยอะ
เนื้อหมูตรงนี้ต้องต้องเพิ่มต้องเพิ่มมันอีก
มายกยกกล้องมาไทยเลย
เพิ่มมันหมูเข้าไปอีก
ยกกล้องให้
ไม่ใส่ให้เลย
ไม่ถ้าถ้ามันหมูเยอะ
มายกไหม
คือมันหมูกับเนื้อหมูอะต้องห้าสิบห้าสิบ
อ่ะ
อันนี้
ชาโจครับ
มันแข็ง
คำไปครับชาโจอ้าวคำพี่หนาคำไป
มองไม่เห็นคนนี้
เอาลอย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 ครับลอย
เลย
ทำไปก็ทำไปคนถ่ายก็ถ่ายไม่ถูก
นี่นะเอาลงยูทูบเถอะ
คุณเนื้อกูคนถ่ายยูทูบ
อ้าวเดี๋ยวให้ดูหน้าเมียสองคนหน่อยดิ
เออเมียสองคนไหนเออนี่แหละ
หน้าตาหล่อขนาดนี้มีเมียสองคนเนี่ย
มีห้ามีห้าห้าคน
ไทยไหมไทยแล้วไอ้จะกิน
เดี๋ยวนะซูมเข้าไป
เออแล้วก็ถ่ายลงแหม่เอาละเอาละเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่น้ำจิ้มไหนน้ำจิ้ม
ครับ
เขาจะกินอย่างนี้ไง
อืมครับทุกอย่างครับพี่อืม
มาดีกว่า
ครับ
เห็นป่ะครับ
เผ็ด
ลูกพี่ลูกพี่
ครับครับ
เอาละเอาละเอาละ
ก็ลงยูทูบเนี่ยอยู่ยูทูบครับ
เจ็บปาก เขาจะว่ามันเจ็บพูด
แซ่บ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 
เหมาะครับ อืม
อืมอร่อยอร่อยครับ
เหมาะ
น้ำซ่าครับ
อืม
ใช่เก๊กงอยเก๊กงอย
อืมตามเลยน้ำซ่าสุดยอดแซ่บแซ่บครับงานแซ่บเหมือนกันเด้อ
แต่ก่อนขาหมูขายดีทุกวันพอลง YouTube ขายเสาร์อาทิตย์ต่อไปมาหายเลยพอลง YouTube
จุดรูปแล้วแอมอ่ะ
เออแล้วตอนทำจะทำทำไปด้วยแล้วก็
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันด้วยครับบ๊ายบายครับ กดแดงละกดสีแดง
นั่นแหละ
สวัสดีครับ โอเค